สวัสดีครับ สวัสดีครับ ซัมเมอร์เองครับเอา ชอบกล้องเลยไม่ชอบกล้องเลย กล้อง ซัมเมอร์เองครับ ซัมเมอร์ไม่ชอบกล้องครับ พ่อเพิ่งเลิกงานมาก็คุยกันหน่อย เนี่ยไม่ได้ลง ไม่ได้ถ่ายนานมากแล้วหลายเดือนแล้ว หลายเดือนแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลยไปดูกล้องหน่อยลูกดูกล้องหน่อย ซัมเมอร์ไม่ชอบเนาะ ถ้ารู้ว่าถ่ายนี่วิ่งหนีเลยนะ <laughs> อะไรวะ เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆพอรู้ว่าถ่ายกล้องทำไมวิ่งหนีพ่อทำไม เมื่อกี้ก็อยู่นี่ดีๆนะเนี่ย เลิกงานมาแล้วอุ้มหน่อย อุ้มหน่อย ไปไหนวิ่งไปไหน เนี่ยขอบคุณ FC หน่อยขอบคุณ FC หน่อย ฝากจะถ่ายลงหล่อๆซะหน่อย เนาะ งั้นพอละพอละไม่กวนละ อยู่นี่ได้ไหมน่ะอยู่นี่ได้ไหม อยู่นี่ได้ไหม โอ้รู้ว่าถ่ายกล้องกระโดดหนีเลย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ